สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ลูกสาว3 ขวบถูกลักพาตัว 17 ปีต่อมาพ่อแม่แทบไม่เชื่อเจออาศัยอยู่บ้านตรงข้าม ชีวิตยิ่งกว่าละครลูกสาว3 ขวบถูกลักพาตัวหายปริศนาจนกระทั่งเวลาผ่านไป 17 ปีพ่อแม่แทบไม่เชื่อเจอลูกอาศัยอยู่บ้านฝั่งตรงข้าม เรียกว่าเป็นเรื่องราวที่ใครได้ทราบเรื่องต่างต้องน้ำตาซึมไปตามๆกันเมื่อชายหญิงคู่หนึ่งที่ชีวิตครอบครัวกำลังไปได้ดีมีลูกสาวน่ารัก2 คนเป็นโซ่ทองคล้องใจแต่วันหนึ่งพวกเขาต้องใจสลายเมื่อลูกสาวคนเล็กวัย3 ขวบหายตัวปริศนาตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ โดยสื่อต่างประเทศได้รายงานเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งในประเทศจีนซึ่งย้อนกลับไปเมื่อ 17 ปีก่อนคู่รักคู่หนึ่งประกอบอาชีพค้าขายอยู่ในตลาดในมณฑลกุ้ยโจวประเทศจีนพวกเขามีลูกสาว2 คนซึ่งลูกสาวคนโตไปโรงเรียนส่วนลูกสาวคนเล็กวัย3 ขวบครึ่งพวกเขายังต้องพาไปดูแลที่ตลาดทุกวัน โดยในวันเกิดเหตุได้มีลูกค้าแน่นร้านทำให้ทั้งคู่ยุ่งกับการขายของเมื่อหันมาไม่เจอลูกสาวคนเล็กจึงคิดว่าคงกำลังเล่นกับป้าลุงที่แผงขายข้างๆพวกเขาจึงไปขายของต่อโดยไม่ได้คิดมากจนกระทั่งเวลาผ่านไป2 ชั่วโมงแม่เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติว่าลูกสาวหายตัวไปจึงตามหาทั่วตลาดแต่ก็ไม่พบ ทั้งคู่จึงไปแจ้งความตามหาคนหายซึ่งทางตำรวจสันนิษฐานว่าลูกสาวของพวกเขาอาจถูกลักพาตัวโดยผู้ค้ามนุษย์แต่เนื่องจากไม่มีเบาะแสจึงยากต่อการสืบสวนจึงขอให้ทั้งคู่กลับบ้านเพื่อรอข้อมูลแต่สองสามีภรรยาไม่อยากเอาแต่รอจึงตัดสินใจปิดร้านและไปทุกที่เพื่อกระจายใบปลิวตามหาลูกแม้ว่าเวลาจะผ่านมาหลายปีแล้วก็ตามจนกระทั่งต่อมาสองสามีภรรยามีฐานะทางเศรษฐกิจดีขึ้นแต่ทั้งคู่ก็ยังตัดสินใจไม่ย้ายไปอยู่ที่อื่นเพราะกลัวลูกสาวคนเล็กจะกลับมาหาแล้วไม่เจอใครและยังตัดสินใจทาสีบ้านเป็นสีชมพูซึ่งเป็นสีโปรดของลูกสาวโดยหวังว่าสักวันหนึ่งลูกสาวที่หายไปจะมาเคาะประตูบ้านซึ่งในแต่ละวันพวกเขาต้องอยู่ด้วยความหวังและความกลัวเมื่อเห็นข่าวเด็กถูกลักพาตัวและฆ่าทำได้เพียงภาวนาขอให้ลูกปลอดภัย อย่างไรก็ตามหลังจากลูกสาวคนเล็กหายตัวปริศนา 17 ปีทางด้านลูกสาวคนโตได้ใช้แพลตฟอร์มค้นหาญาติเพื่อตามมาหาน้องสาวที่หายตัวไปโดยระบุข้อมูลเฉพาะเจาะจงส่วนบุคคลต่างๆหลังจากนั้นก็พบข้อมูลส่วนตัวของหญิงอายุ 20 ปีที่ตรงกันกับข้อมูลน้องสาวที่หายไปแต่สิ่งที่น่าประหลาดใจคือเธอคนนี้อาศัยอยู่ในบ้านเช่าฝั่งตรงข้ามถนนห่างจากบ้านของครอบครัวเพียงถนนกั้นเลนเดียวเท่านั้น เมื่อเจ้าหน้าที่ของแพลตฟอร์มตามหาคนหายได้มาเห็นบ้านของหญิงสาววัย 20 ปีรายนี้พวกเขาแปลกใจกับความเป็นอยู่ที่ยากลำบากของเธอก่อนสอบถามจนว่าเธอถูกรับมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมพ่อเจอเธอข้างถนนและรับมาเลี้ยงเหมือนลูกแท้ๆซึ่งพ่อไม่เคยตีหรือดุเธอเลยแต่ต่อมาพ่อถูกตัดสินจำคุก 10 ปีส่วนแม่บุญธรรมที่มีอาการป่วยทางจิตจนกลายเป็นคนเร่ร่อนทำให้เธอเลือกที่จะแต่งงานเพื่อใช้ชีวิตต่อไป ซึ่งในปัจจุบันเป็นคุณแม่ลูกสองเช่าบ้านและดูแลลูกเพียงลำพัง เพราะสามีออกจากบ้านไปเมื่อ2 ปีที่แล้ว และไม่ได้กลับมาอีกเลย สุดท้ายเจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจพาเธอขึ้นไปที่ชั้น 3 ของบ้านเช่า และชี้ไปที่ฝั่งตรงข้ามพร้อมบอกว่า คุณเห็นบ้านสีชมพูหลังนั้นไหม นั่นคือบ้านพ่อแม่แท้ๆของคุณ แต่อย่างไรก็ตาม เธอยังไม่เชื่อคำพูดดังกล่าว จึงตัดสินใจตรวจ DNA กับครอบครัวที่อาศัยอยู่บ้านตรงข้าม จนกระทั่งผลตรวจออกมาว่าพวกเขามีความเกี่ยวข้องทางสายเลือดจริงๆ เจ้าหน้าที่จึงได้นัดทั้งสองฝ่ายมาพบกัน ซึ่งทางผู้เป็นแม่รีบโผล่เข้ากอดลูกสาวที่หายตัวไปถึง 17 ปี ขณะที่เธอร้องไห้หนักเรียก แม่ ด้วยความตื้นตันใจ ส่วนพ่อและพี่สาวคนโตก็อดไม่ได้ที่จะร้องไห้ตาม เพราะไม่คาดคิดว่าจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง ทั้งนี้สาววัย 20 ปี ได้เล่าถึงความทรงจำที่จับได้ลางๆในตอนอายุ 3 ขวบว่า ตอนนั้นไล่ตามคนขายลูกโป่งจนหลงทาง ก่อนที่จะมีนี้ชายวัยกลางคนได้เข้ามาปลอบใจเธอ ได้พาเธอเดินไปรอบๆ แซงทำเป็นช่วยตามหาพ่อแม่ ก่อนลักพาตัวเธอกลับไปเลี้ยงที่บ้านเกิด ซึ่งชายคนนี้คือพ่อบุญธรรมของเธอเอง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ